สวัสดีครับวิดีโอต่อไปนะครับเป็นเป็นคลิปครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะเป็นคลิปเกี่ยวกับพลังงานและการแจ้งเตือน ในกรณีนะครับในกรณี การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับเอาหัวข้อแรกก่อนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ผมเองตั้งโปรแกรมไว้นะครับว่าหลังห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยไม่ควรจะมี อุปกรณ์ไหนทำนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีเช็คอยู่ว่ามีอะไรทำหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันมี ลืมเปิดไฟ ลืมปิดไฟ ลืมปิดแอร์ไว้หลังห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ก็จะ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นแจ้งเตือนว่าห้องนั้นลืมปิดไฟแค่นั้นเองนะครับ อันต่อมาเรื่องของในเรื่องของการแจ้งเตือนมีเท่านี้นะครับ การพลังงาน นะครับ ให้เราดูพลังงานหลักๆเลยนะครับ ก็คือพลังงานของ การใช้นะครับไฟฟ้านะครับทั้งอาคารนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเรา ใช้ไฟไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กับอีกแปดหน่วยนะครับ แล้วก็ ค่าไฟเมื่อวานนะครับ ประมาณนี้นะครับคำนวณนะฮะสี่ร้อยบาทนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดแล้วก็ค่าไฟ อันนี้เท่านี้นะครับ อย่างทีนี้เรามาดูตัว ตัวกราฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกราฟเรื่องของกระแสไฟฟ้าของ เอ็ม ดี บี ทั้งลายหนึ่งนะครับ สีนี้นะครับ ลายหนึ่ง ลายสอง ลายสาม สีตามสีเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือกระแสไฟฟ้านะครับที่มีการใช้ สมมุติว่าผม ของการดูสัปดาห์ทั้งสัปดาห์ ก็ รอสักครู่อ่ะก็จะเห็นว่ามีการใช้ไฟ เป็นช่วงๆนะครับ ช่วงประมาณกลางวันนะครับ ช่วงๆช่วงๆนะสมมุติว่าผม ดูเป็นแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงย้อนหลังก็มันเป็นตัว last day ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นไฟตั้งแต่ ตีหนึ่งเอ้ยยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ยี่สิบเก้านะครับ จนถึงวันที่สามสิบนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ เวลานี้นะครับ เวลานี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นดูว่าไฟเป็นอย่างไรนะครับ ก็หรือว่าเป็นปกติไหมอะไรเป็นต้นเอาไว้จดเอาไว้ตรวจสอบ ก็จะประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะดูภาพรวมเป็นหลักๆนะครับ ว่าตอนนี้เรามีลืม เปิดแอร์ไว้ไหม ในกรณีนี้ก็คืออยู่อยู่ในสถานการณ์ปกติ เนื่องด้วยวันที่สามสิบวันนี้ นะครับ เป็นวันหยุดเนาะ ซึ่งซึ่ง ซึ่งหยุดยาวด้วย แล้วก็วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดด้วย เพราะฉะนั้น จนถึงวันที่สองนะกันนะ วันที่สองผมจำไม่ได้ว่าตรงกับวันอะไรนะครับ สมมติวันที่สองตรงกับ วันที่สองตรงกับวันอังคารเนาะ เปิดเทอมวันที่สองอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยมันจะต้องทำงานเองนะ เพราะฉะนั้นผมป้องกันไม่ให้มันแอร์ทำงานในขณะที่วันหยุดใช่ไหมฮะ วิธีการแก้ไขง่ายๆครับ เราก็มาปรับเป็น manual ไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวพอวันอังคารมาเปิดเทอมนะครับ นะ เปิด เปิดเรียนแล้วกันเนาะ เปิดเรียนแล้วก็มาค่อยกดเป็น auto ไว้ อันนี้ผมจะค้างด้วย manual ไว้นะครับ อย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งจะไม่มีอะไรทำเลยนะครับ อัตโนมัติเนาะ สวัสดีครับ จบแล้วครับ